หญิงลาวถูกล็อตเตอรี่พันล้าน หลังตามเลขเดิม ความฝันของผัวมานานกว่า 20 ปี หญิงคนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน หลังถูกล็อตเตอรี่รับเงินไปกว่า 1,000 ล้านบาท เผยได้เลขจากความฝันของสามี และตามเลขเดิมมานานกว่า 20 ปี ผู้โชคดีคนนี้มีชื่อว่า แดงประวัติอุดม วัย 57 ปี อาศัยอยู่ที่โตรอนโต เดิมเกิดที่ประเทศลาว แต่อพยพมาตั้งรกรากที่แคนาดา ซึ่งตลอดเวลาที่อาศัยอยู่ในแคนาดา เธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอย่างหนัก และในที่สุดสวรรค์ก็เป็นใจ เธอกลายเป็นมหาเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืน หลังจากถูกล็อตเตอรี่รับเงินรางวัลไปกว่า 1,200 ล้านบาท เธอให้สัมภาษณ์ว่าตัวเลขที่เลือกซื้อลอตเตอรี่นั้น มันมาจากความฝันของสามี ซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่ 20 ปีก่อน และเธอตามซื้อเลขตัวเดิมนั้นมาตลอด จนมาถูกรางวัลใหญ่ในงวดของวันที่ 1 เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ในตอนที่เธอทราบว่าถูกรางวัล สามีเป็นคนเดินมาบอกเธอ ซึ่งเธอคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่สามีเป็นคนจริงจัง จึงทำให้เธอรู้ว่าเขาพูดความจริง จากนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เพราะที่ผ่านมาครอบครัวลำบากมาก อีกทั้งตอนนี้เธอเพิ่งจะตกงาน อันเป็นผลมาจากโควิด-19 การถูกล็อตเตอรี่จึงเหมือนเป็นการปลดทุกข์ที่แท้จริง เงินจำนวนนี้ทำให้ฉันสามารถช่วยเหลือลูกๆได้มากขึ้น ถ้าพวกเขาต้องการอะไร ฉันจะซื้อและหามาให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือรถยนต์ก็ตาม นอกจากนี้เธอยังวางแผนว่าจะนำเงินที่ได้ไปซื้อบ้าน เพราะปัจจุบันเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ และถ้าหากสถานการณ์ของโควิด-19 ดีขึ้น เธออยากเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก และกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ลาวอีกด้วย ขอบคุณที่มา UPI และข่าวสดออนไลน์ครับ